ถ้ำกระแสเรียบร้อยแล้วครับ กำลังเดินชม บรรยากาศ นักท่องเที่ยวต่างชาติเรารู้สึกว่าก็ เยอะพอสมควรครับ นี่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วไม่ต้องพูดถึงเลย เมื่อกี้ที่รถไฟผ่านมาจะเป็นสะพานสายมรณะ ทางนี้น่าจะไม่มีอะไรครับ เรากลับไปดูสะพานสายมรณะกันดีกว่า ครับตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำกระแส ผม ชีวิตครั้งหนึ่งผมเคยมา เคยจะไป เมืองกาญแต่ไม่ได้แวะเข้ามาที่นี่ ก็ไม่นึกว่ามันจะ มุมจะสวย อะไรจะขนาดนี้ ก็เป็นตำนานครับ ถ้ำกระแสนี่เป็นตำนานเล่าขาน ในสงครามโลก ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไงเนี่ย เพราะผมก็เคยอ่านตำนานนี้มาบางทีก็ลืมๆไปบ้างครับ ก็เป็นธรรมชาติสวยๆ อันนี้ก็เมื่อกี้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปผมไป เขินๆไงไม่รู้ไอเราหน้าตาไม่ค่อยดีอยู่ด้วย แก่แล้ว ครับโอ้ธรรมชาติจริงครับผม สวยมากครับ ธรรมชาติมากธรรมชาติมาก นี่ผมเดินเที่ยวนี่ประมาณสัก1 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวรถไฟก็มาครับผมก็ต้องกลับกันต่อ ยังไงก็ต้องเก็บความสุขให้อิ่มครับไหนๆก็มาแล้ว นี่ครับ ถ้ำกระแส ผมตั้งใจมาแล้วก็ต้องให้ถึงครับ คนที่ไปกาญจนบุรีถ้าไม่ได้มาถ้ำกระแตถือว่ายังไม่ถึงกาญจนบุรี สวยสุดยอดจริงครับผม ภูเขายอดสูง ไม่ เป็นไปได้หรือเปล่าข้างบนมันมีวัดด้วยคือถ้ามันไม่ใช่วัดเป็นสำนักสงฆ์ ผมเคยได้ยินพระอาจารย์ท่านหนึ่งเขาบอก ที่ถ้ำกระแสน่ะมันมี วัดอยู่บนเขาด้วย ผมมองดูแล้วไม่เห็นมีเลยนี่หว่า ครับยาวๆครับเดินไปเรื่อยๆครับ เงียบสงบดี เงียบมาก เงียบนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่เพราะไม่ใช่ช่วงเสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะไปหัวหินกันหมด เงียบเงียบ เดี๋ยวเราจะไปดูมุมนู้นกันครับเห็นนักท่องเที่ยวเดินไปเยอะ มีทั้งชาวจีน ชาวจีน ชาว ฝรั่ง ต่างชาติมาเที่ยวกันบ้านเรา แหล่งท่องเที่ยวมีเยอะ ต่างชาติเป็นที่ดึงดูด ประเทศไทยเป็นที่ดึงดูดของชาวต่างชาติ ครับตรงนี้ก็ ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรครับตรงนี้ งั้นก็จะเป็น บ้านคนหรือยังไง ธรรมชาติสวยครับ อันนี้ก็เป็นภายในถ้ำครับ เมื่อกี้ผมไลฟ์สดมาสัญญาณมันไม่ค่อยดีเลยครับในถ้ำ เพราะผมใช้ดีแท็กด้วย สัญญาณเลยไม่ค่อยมี ครับนี่ภายในถ้ำครับผมต้อง ถ่ายวิดีโอแทน ส่งไปให้ท่านได้ชมกันครับผู้ชม เป็นถ้ำที่โอ่อ่ามากแต่ผมอยากรู้จังเลยว่า ตรงนั้นเราขึ้นได้เปล่า ตรงนั้นเราขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าเราขึ้นได้น่าจะขึ้นไปนะครับ ไม่อยากรู้จังว่าข้างบนมีอะไร ครับแต่เวลาเรามีน้อยครับก็ชมบรรยากาศ รอบๆข้างกันไปครับ ก็จะมาเสี่ยงซิมซีก็จะมา บนบานหลวงปู่หลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ครับมีพระจำไปครับ การที่ทำ ครับเราออกไปดู สะพานกันต่อครับ เสี่ยงเซียมซีครับผม ดวงดีได้ครับ ได้อะไรนั้นก็ว่ากันไป
ครั้งแรกเนี่ยนั่งจากไซโยกมาเนี่ย ใช่ใช่ ครั้งแรกในชีวิต ไปตั้งเขา น้ำกาแฟ มันตั้ง7 วันอะไรเนี่ย